เป้อุ้มตัวดังที่ใครๆก็บอกว่าดี
อันดับหนึ่งที่ใครๆก็เลือกใช้รวมถึงบ้านเราด้วย
และแบรนด์นี้ที่เราเลือกใช้นะคะ ก็เป็นรุ่น Max Flow Light ใช้งานได้ถึง
ปรับ
3 แบบ
แบบที่ 1 Hip Seat Carrier ใส่แบบ Full Set กระจายน้ำหนักได้อย่างเต็มที่
แบบที่ 2 Baby Carrier support คนอุ้มแล้วก็ยังคล่องตัวด้วยที่
ช่วย support แบบ
3 Hip Seat Only อันนี้ไอใช้บ่อยสุดเลยคล่องตัวมากเอาไว้เดินเล่น Max Flow Light อันนี้นะคะจะสำหรับช่วงอายุ
รุ่น
3-48 เดือนเรียกได้ว่าเป็นเป้อุ้มสุขภาพอย่างแท้จริงเลยนะคะเขามีฟังก์ชันที่ช่วย
และเรียก เพราะว่า
support หลัง คอ บ่า ไหล่ และเอวออกไปช้อปปิ้งข้างนอกก็เลยจะชิลมากๆเลยนะคะ
การ
เพราะเมื่อเป็นแม่มีสองมือก็ไม่เคยพอก็จะได้ใช้มือของเราอย่างเต็มที่เลย
เรา
ไม่ต้องมาคอยจับอุ้มลูกคือสะดวกมากๆ แล้วก็ใส่สบายมากๆเลยค่ะ และตัว Hip Seat เขานะคะ ก็มีซิลิโคนกันลื่นเต็มแผ่นเลยนั่งได้อย่างมั่นคงไม่ต้องกลัวลูกไถลแน่นอนนอกจากนี้ตัว
นั่ง นอกจาก
Hip Seat เขาก็ช่วยรับและกระจายน้ำหนักได้ดีด้วยเราเวลาเดินเล่นนะคะ
บ้านเรา
ก็จะใช้แบบนี้เยอะที่สุดบ่อยที่สุดเลย เพราะว่ามันถนัดมากๆ
คุณพ่อก็ชอบมากๆเลยนะคะ
ไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือออกไปข้างนอกสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Hipseat เป้อุ้มตัวนี้เลยนะคะ และนอกจากนี้เขาก็ยังมีหมวกแบบนี้ให้ด้วยเวลาน้องไปเที่ยวโดนแดดก็เอามาติดคลุมไว้แบบนี้ได้เลย
เวลา ครบจบมาก
จะเดินเล่นหรือช้อปปิ้งหรือว่ากล่อมลูกก็ทำได้ครบจบในตัวนี้ตัวเดียวเลยไม่ดีจริงบ้านไอไม่มาแนะนำให้แน่นอนค่ะ
ถ้าไม่
must have item เลยค่ะแม่ๆ